สวัสดีครับ ผมคอนอ้าโอ้ยโอ้ยเจ็บเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรผมยังสบายดีอยู่ สวัสดีครับ ผมคอนวันนี้เรามาดูอัปเดตของ Dandy's World ที่จะถูกเพิ่มเข้ามาในเดือนนี้กัน คนอาจจะทราบกันดีแล้วนะครับ ว่าในอัปเดตใหม่ของ Dandy's World เนี่ยในเดือนนี้นะครับ มันจะเป็นการที่เรานั้นจะได้เห็นการรีแอนิเมชันของตัวละครนั่นเองครับทุกคน และถ้าทุกคนดูดีๆในแอนิเมชันของตัวละครแต่ละตัวเนี่ยก็จะเป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะดูแข็งๆไงก็ไม่รู้นะครับผม อย่างเช่นนะครับผมเจ้าตัวของเชลลี่นะครับ ทุกคนอาจจะเห็นว่าแอนิเมชันมันค่อนข้างที่จะดูไม่เป็นธรรมชาติสักเท่าไหร่นะครับผม และผมก็ได้ไปเห็นไอ้เจ้าตัวของแอนิเมชันใหม่ของตัวอื่นๆเพียบเลยนะครับ โอเค งั้นถ้าใครพร้อมกันแล้ว เราจะไปดูกันเลยดีกว่านะครับ แต่ว่าก่อนที่จะไปดูนะครับ ผมฝากกด LIKE Subscribe and Share เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณจากใจจริงครับผม เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่านะครับผม เริ่มฮะ แอนิเมชันของเจ้าตัวของกิตเทนเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้เลย คือโอ้ เป็นแอนิเมชันที่ค่อนข้างที่จะ smooth มากขึ้น แล้วก็ดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นนะครับ และนี่ก็คือท่าวิ่งของเจ้าตัวของกิตเทนนั่นเอง เรามาดูกันฮะ โอ้โห ท่าวิ่งดู <laughs> ดูแปลกๆนะ แต่ก็โอเค ก็ใช้ได้อยู่นะครับผม และนี่คือท่า Twisted ไอ้เจ้าตัวของกิตเทนฮะทุกคน ดูนี่สิ ท่านี้ค่อนข้างที่จะเป็น เอ่อ แบบ smooth มากขึ้นนั่นเองทุกคน เห็นปะเออ มันดีมากขึ้นนะฮะ เนี่ย ดีมากเลย อ่ะ มาดูท่านิ่งๆของมันกัน เวลายืนนะฮะ เออ เนี่ย มันไม่ใช่แบบไปยืนแบบก้มหน้าเหมือนกันก่อนนะ อันนี้คือมีการขยับ ถือว่าดีมากเลยนะครับ ต่อไปจะเป็นเจ้าตัวของแอนิเมชันกรุ๊ปฮะ ซึ่งเราจะเห็นเป็นแบบนี้เลย นี่ฮะ ถ้าแล้วไอ้นี่หายไปไหนอะไอ้เจ้าที่มันเป็นดำๆมาหายไปไหน ไอ้เจ้าอะไรเชือกมันอะหรือว่าอะไรเขาเรียกว่าอะไรนะ เนี่ยมันหายไป <laughs> เราเรามาดูท่าวิ่งกันฮะ ท่าวิ่งนี่ผมบอกเลยว่าสุดยอดมาก <laughs> ท่าวิ่ง <laughs> ท่าวิ่งทำไมท่าวิ่งมัน เออก็ก็ใช้ได้แหละ แต่ทำไมต้องส่ายหัวขนาดนี้ด้วย แล้วนี่มันท่าอะไร ยืนนิ่งๆเหรอทำไมมันหนัก เออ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 โอเคโอเคใจได้อะทุกคนใจได้ อันนี้สเปานะฮะทุกคนทวิตเตอร์สเปาดูแอนิเมชันใหม่ดู โหแอนิเมชันย่องเบาเหรอเพื่อน <laughs> มามาเป็นแบบย่องเบาๆ แบบไปให้มีเสียงเท้า แต่แอนิเมชันนี่แบบสุดยอดมาก และนี่คือท่ายืนฮะ ท่ายืนของสเปาอะโอ้โห มันดูอยู่ไม่นิ่งยังไงก็ไม่รู้อะ <laughs> ทำไมผมรู้สึกว่ามันอยู่ไม่นิ่งวะ ผมเพิ่งเห็นนี่คืออะไรอ่ะ นี่คืออะไร ไอ้นี่ไอ้นี่คืออะไรเนี่ย และนี่ก็คือของคอสโมนะฮะทุกคนเห็นมีไหมของคอสโมทั้งนั้นเลยสามอันนี้ โอเค ดูอันแรกฮะ อันแรกจะเป็นท่าเดินใช่ไหมเนี่ยทำไมท่าเดินมันดูเหมือน จะไปต่อยใครก็ไม่รู้อะถ้ากำหมัดนี่ใช่เลยอะเนี่ย ใช่ไหมเนี่ยอ่านี่ท่าอะไรท่าวิ่ง ดูเป็นหัวหนักยังไงก็ไม่รู้อะก็ก็ใช้ได้แต่ขาทะลุออกมาจากเสื้อแล้วเนี่ย อันนี้คือท่ายืน ท่ายืนโบกไปโบกมาอีกแล้วเหรอ สุดยอดมากฮะท่ายืน นี่คือมันเป็นโปรแกรมอะไรอะผมไม่รู้เนี่ย นี่คือท่าเดินของสเปาฮะทุกคน ของร่างตูนนะ ทำไมท่าเดินมันเป็นอย่างนี้เนี่ย อันนี้เป็นของแอสโตฮะทุกคนเห็นปะเออ เป็นท่าเดินแปลกๆเนี่ย ท่า ท่าเดิน มันดูก้มหน้าเดินอะมันมันเป็นอะไรอะ อันนี้คือท่าอะไรฮะ ฮะ ท่ายืนเหรอ <laughs> ทำไมทำไมท่ามันแปลกๆ สุดยอดมาก นี่คืออะไรเนี่ย อย่าบอกนะนี่เชลลี่ เฮ้ยจริงปะเนี่ย โมเดลเชลลี่เหรอ เฮ้ย เฮ้ยผมว่าน่ากลัวมากเลยนะ โอเคฮะ ก็หมดไปแล้วฮะทุกคน ดังนั้นก็ขอขอบคุณช่องทางนี้ด้วยนะครับผม ว้าย <laughs> ตกใจ <laughs> ก็คลิปนี้นะฮะ ก็ขอลาไปก่อนแล้วกันนะทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าฮะสำหรับวันพรุ่งนี้นะ ไม่รู้จะมีคลิปอะไรมาหรือเปล่านะฮะทุกคน คลิปนี้ลาไปก่อนฮะทุกคน สวัสดีครับ บ๊ายบายครับทุกคน เราไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ หวังว่าพรุ่งนี้อัปเดตจะมานะครับ <laughs>